ก็ถามว่าอันตรายไหมก็เป็นสตันท์แมนดีๆนี่เองนะฮะครอบครัวรถบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือตอนเช้าแหละเราก็มาคุยกันเรื่อง สวัสดีครับ อยู่กับผมอั๋นซ่าไทยแลนด์นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ทำคลิปฉลองโล่ 100,000 sub ของผมไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็เลยมีไอเดียนะฮะผมได้ไปถ่ายทำรถบ้านนะครับ ให้กับ carryboy มานะครับ ผมก็เลยจะเอาเบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมดนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ได้รับชมกันว่าเบื้องหลังอะผมไปถ่ายมันเป็นยังไง โอเค งั้นเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราไปออกทริปกันนะครับผม เราจะไปคุยกันเรื่องกล้องแล้วก็เรื่องของรถบ้าน นี่มีใครบ้าง รายงานตัวหน่อย
สวัสดีครับ
นี่คุณสลันนะครับช่างเทคนิคมือหนึ่ง ของ carryboy นี่ด้านหลังนะครับ ทีมกราฟิกทั้งหมด แล้วก็คุณผู้หญิงนะครับ ชื่อคุณลูกหยีนะฮะชื่อเหมือนแฟนอีกคนนึงที่อยู่ในบริษัทนะครับ นี่ก็หัวถ่วงกันไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านธัญญะแล้วนะครับ
ครับพอขึ้นรถได้ก็โดนพวกพี่ๆเขาแซวเลยนะครับ แต่พวกพี่ๆเขาแค่แซวนะฮะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ทัศนะรีสอร์ทแล้วนะครับ สถานที่ถ่ายทำของเรา ตอนนี้เราก็จะออกเอารถออกไปถ่ายด้านนอกกันนะครับ ก็จะตามรอยลิซ่ากันเลยทีเดียวนะฮะเราก็จะไปสถานที่ต่างๆนะครับ ข้ามสะพานเพื่อจะได้เห็นสมรรถนะของรถนะฮะ ก็จะเป็นวัดพระนอนนะครับ ผมก็อยู่บนหลังคารถนะฮะถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับนี่ อยู่บนหลังคารถเพื่อจะถ่ายทำนั่นเองนะฮะ ก็ถามว่าอันตรายไหมก็เป็นสตันท์แมนดีๆนี่เองนะฮะแต่เพื่อภาพอันสวยงามที่ผมอยากได้นะฮะ
โทษด้วยครับ
ก็ต้องลงทุนลงแรงถ่ายเองนั่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาออกไปขับถนนใหญ่นะครับ ก็ไปถ่ายถนนใหญ่เพื่อจะได้เห็น รถวิ่งนะ
เราตรงไปก่อนครับ แล้วก็ไปเดี๋ยวไปนั่นน่ะไปตั้งหลัก
ฮะแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาดู location นะครับ เพื่อจะมาถ่ายทำนะฮะนี่ก็เป็นวิวของทัศนารีสอร์ทนะครับ เราก็มาเริ่ม ถ่าย รีวิวรถกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มจัด prop นะครับ เพื่อจะ สร้างบรรยากาศนะฮะ ให้ดูมีความ อบอุ่นนะครับ เหมือนแบบว่าครอบครัวรถบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราใช้งานจริงนะฮะ ต่อน้ำกันจริงๆ แล้วก็ติดไฟกันจริงๆ เราทำจริงทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยกันของทีมงานนะครับ ก็ใช้กันหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะ และนี่ก็เริ่มถ่ายแล้วนะฮะผมก็ทั้งถ่ายทั้งกำกับนะฮะ
เอากิน
พวกพี่ๆเขาเป็นนักแสดงนะครับ
หน่อยกินหน่อยพี่
แล้วนี่น้องลูกหยีนะครับก็เป็น
ยกกระทะนะ
PR นะครับ <laughs> ทำกันจริงๆนะฮะไม่ใช่หลอกหรืออะไรทั้งนั้นนะครับไฟทุกอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็ติดกันจริงๆใช้งานกันจริงๆนะครับ
แกะกุ้งเลยพี่
กินกันจริงๆเห็นไหมฮะเพื่อจะให้มีความรู้สึกครื้นเครงอะไรกันประมาณนี้นะฮะ
นี่ตัวหนึ่ง
แล้วนี่ก็น้องลูกหยีนะครับทำการปรับเบาะให้เป็นที่นอนนะครับ
แล้วก็
ก็ตามผู้กำกับนะครับผู้กำกับโปรดิวเซอร์อันนะครับ
ท้าย
อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เรา เลิกกองกันแล้วนะฮะอันนี้ใช้โดรนถ่ายนะครับลืมไปเลยนะครับว่าเราเอาโดรนไปด้วยนะครับนี่อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ภาพสวยๆจากโดรนมาเสริมเพื่อจะให้มีองค์ประกอบในมุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคุยของทีมงานนะครับก็ถ่ายเสร็จกันแล้วอันนี้คือตอนเช้าแหละเราก็มาคุยกันเรื่อง งานที่เราถ่ายกันไว้เมื่อวานนะครับมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ตัดบางส่วนนะครับ ในคลิปเต็มของ carryboy รถบ้านตัวใหม่ 2023 ให้ทุกท่านได้ดูกันคร่าวๆนะครับ
แล้ว
ครับวันนี้เรามาที่มีทัศนรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใกล้ใกล้
นะครับ ใกล้ๆเอา รถ motorhome ใหม่ล่าสุด
อืม
ของเราเอามาทดลองทดสอบในการนอนว่า
ครับ
ทำได้นอนได้จริงไหม
อืม
ระบบไฟเราใช้งานได้จริงไหม
ครับ
ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้นะครับก็
ครับ
อย่างที่ราคาที่หลายๆท่านเคยทราบกันอยู่แล้วก็คือราคาอยู่ที่ 2,125,000 บาทนะครับกันจริงๆนะครับทำสเต็กทำบาร์บีคิวย่าง
Connect ให้แล้วนะครับ ดังกรึบใช้งานได้เลยนะครับ
เราไปเที่ยวเมืองมาด้วย ในเมืองอยุธยานะมีภาพสวยๆมาฝากเยอะเลยนะครับเผื่อเป็นแรงบันดาลใจนะของใครหลายๆคนนะครับ โอ้สนุกสนุก
เราไป เพิ่มช่วงล่างนะครับเป็นของ AC Power เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องช่วงล่างมันก็จะมั่นใจขึ้นสะพานคอสะพานเราไม่ต้องห่วงเลยว่าข้างขึ้นไปแล้วจะไปค้างเนินข้างหลังจะติดไม่มีเพราะว่า
ครับ เราแม่ง ไม่มี
carryboy เราไม่ได้ต่อแชสซีเลยเพราะฉะนั้นเรื่องความยาวหรืออะไรต่างๆเรื่องข้อกฎหมายของทางกรมการขนส่งทางบกเราเนี่ยสามารถจดทะเบียนได้ผ่านแบบฉลุยฉลุยได้เลยครับ
คือ ครับ นี่ มันคืออะไร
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 ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บล้อ
ไม่ใช
เก็บ่ล้อใหญ่ขนาดนี้
อัน อ๋อ
ไม่น่าใช่นะ
มันคืออะไร
มันคือ
โอ้มึงนุ่มอ่ะพี่นุ่มอ่ะ
ที่เก็บ เครื่องปั่นไฟมันคือ
พี่นุ่มอ่ะ
หล่อแยะหล่อแยะมาหล่อแยะหม่อม
หล่อ เอาคนเดียว
สายหล่ออีกแล้วเบื่อ
ผมก็จะมี 3 แหล่งจ่ายนะครับเช่นอันที่ 1 ก็คือชาร์จกับปลั๊กไฟบ้านที่เป็นไฟ 220 โวลต์อันที่ 2 ก็คือเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับเครื่องปั่นไฟตัวนี้โดยการเติมน้ำมันเบนซินเข้าไปนะครับแล้วก็อันที่ 3 ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเราจะมีแผงโซลาร์เซลล์ให้ขนาด 550 วัตต์ให้ 1 แผงก็คือแผงใหญ่เลยโดยที่ถ้าปริมาณแดดดีๆเนี่ยใน 1 ชั่วโมงเราก็จะชาร์จได้เข้ามาประมาณ 30 แอมป์นะครับดูข้างในกันว่าโอเคข้างในเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในสำหรับรถคันนี้อย่างรถคันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ
อ่า อ่ะ
ปรับเป็นที่นอนซึ่งสามารถนอนได้4คนโดยข้างบนตรงที่นอนตรงหัวตรงนั้น นอนได้2คนแล้วก็ข้างล่างสามารถปรับที่นอนนอนได้อีก2คนทั้งหมดก็เป็น4คนข้างล่างเบาะตัวล่างที่เราจะปรับสามารถกดเป็นสวิตช์ มอเตอร์ไฟฟ้าให้มันเลื่อนออกมาสามารถที่จะปรับเบาะตรงนี้ออกมา
เขาไม่ได้ล็อกไอ้ที่นอนของ
ก็ปล่อยเป็นสัญญาณ Wi-Fi เข้ามาหรือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเป็นซิมที่เขาซิมเน็ตที่เป็นรายเดือนหรือรายปีก็
ครับ ค่ะ อ๋อ
เราก็ซื้อมาใช้ตัวนี้มันก็จะสามารถ
เป็นเราเตอร์ใส่ซิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็
เนี่ยโหผมจะชวนสาวมาดู Netflix อย่างเดียวเลย
Android ได้บ้านผมมีแมว
รถบ้าน
มาดูแมวบ้านผม
เขาไม่ดู
ไม่ดูแมวแล้วเหรอ
เขาอยากดู Netflix
ห้องน้ำก็ ใช้วิธีการเดิมนะครับห้องน้ำในการปรับทิ้งห้องน้ำใช้การใช้ห้องน้ำแล้วก็มีวิธีการใช้ห้องน้ำซึ่งอยู่ในลิงก์ให้ลูกค้า สามารถเข้าไปดูวิธีการใช้งานของลิงก์ตัวนี้ได้ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะก็สามารถติดต่อได้ที่
027528585
หรือ
023607555 คนที่ดูแลก็คือมีตัวผมเองนะครับที่ดูแลเวลาลูกค้าโทรเข้ามาหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเจอกันโดยตรงนะครับตัวผมแล้วก็
เซลแม็ก
คุณแม็กแล้วก็น้องเกดอีกคนนึงนะครับเซล
มีเซลน้องเกด
ล์สาวสวยของเรานะครับไว้สำหรับต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
สาวสวย อ้าวสวัสดีครับ
ไปทำอาหารกัน
ก็จบไปแล้วนะครับ ก็เป็นทั้งเบื้องหลังแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น ถ้าเห็นแล้วว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ AUNZA THAILAND นะครับ ตอนนี้แสน sub แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมุ่งสู่ 1 ล้าน sub ไปด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ